สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิบหน่วยล่างของ @pimmy นะคะ แล้วก็มีของแอดดั่งเม็ดทรายที่เป็นชุดเด่นสามตัว ชุดตารางของอาจารย์คมค่ะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับของแอดนันนะคะ ดับหลักสิบล่างของกมลลักษณ์ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของ @ยืนกันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นข้อมูลสามตัวพิกัดบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้มาสี่คู่ชุดก็จะมี หกห้าหก หกห้าเจ็ด หกห้าแปด แล้วก็ หกห้าเก้า ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นสองตัวพิกัดบน แนวทางงวดนี้ให้มาสี่คู่ชุดก็จะมี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้า นะคะ แอดก็ขอบคุณผลงานของ @ยืนด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นเด่นบนนะคะ เด่นบนล่างแบบสี่ตัวของอาจารย์คม แนวทางงวดนี้ให้เลขสอง เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเก้า อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นเด่นบนล่างเหมือนกันแต่เป็นชุดข้อมูลสามตัว แนวทางงวดนี้ให้เลขสี่ เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ต่อมาจะเป็นชุดตารางของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็เข้าไปถ้าใครจับได้เนาะสำหรับข้อมูลเลขล่างก็คือ สามหนึ่ง ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขในตารางของเขาก็ให้เลขสอง เลขเก้า เลขหก เลขสาม เลขศูนย์ เลขเจ็ด แล้วก็เลขห้า ก็ เอฟ ซี ชื่นชอบตัวไหนคู่ไหนยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดคู่โต๊ดบนของรุจิเลขนะคะ แนวทางงวดนี้ให้มาเก้าคู่ชุดก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ส่วนต่อมาจะเป็นชุดคู่โต๊ดล่างค่ะ ก็จะให้ สองหนึ่ง สองเก้า หกหนึ่ง หกเก้า ให้มาสี่คู่ชุดด้วยกันเนาะ แอดก็ขอบคุณผลงานของรุจิเลขด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของนิตยสารลาภลอยกันเลยค่ะ เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนนะคะ หลักสิบของเขาจะเน้นไปที่เลขหกกับเลขสอง ตัวเจาะจะมี หกสาม สองสาม หกเจ็ด หกสี่ หกสอง สองสอง สองสี่ สองเจ็ด เจาะข้อมูลสามตัวก็จะให้ สี่หกเจ็ด กับ สี่สองเจ็ด นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดล่างของเขาหลักสิบจะเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขห้า ตัวเจาะจะมี เก้าสอง ห้าสอง เก้าเก้า เก้าห้า เก้าหก ห้าหก ห้าห้า แล้วก็ ห้าเก้า ค่ะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเสือคิมชากังราวนะคะ อันนี้จะเป็นชุดข้อมูลสองตัวพิกัดล่างค่ะ ก็จับตามจับชุดตามสูตรนะคะ เขาฝากบอกมาให้มาเก้าคู่ชุดก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่สิบล่างกับหน่วยล่างของ @pimmy กันเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ สามหนึ่ง นะคะ สลากออก ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสิบล่างของเขาก็จะให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขหก เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขสอง ส่วนหน่วยล่างของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเก้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่นะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วเนาะ ส่วนสิบหน่วยบนของเขาแอดก็อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เลยค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันของที่แอดดั่งเม็ดทรายกันเลยนะคะ เป็นชุดเด่นล่างของเขาข้อมูลสามตัว อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปสองตัวเลยเนาะ สลากออกสามหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของเขาให้เลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขหนึ่ง ส่วนฝั่งขวาอันนี้จะเป็นตัวเจาะที่ให้มานะคะ ก็ถ้าเอาเลขเด่นของเขามาจับคู่ก็เหลือไม่กี่ชุดเอง ใครชื่นชอบก็สามารถแคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้เนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดดั่งเม็ดทรายด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูชุดเลขดับกันบ้าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย ข้อมูลที่เหลือจะเป็นเลขดับนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดนัน ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาของเขาค่ะ อันนี้ให้เลขศูนย์มา สลากออกสามหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดนันให้เลขหก ผลงานในข้อมูลชุดนี้ก็ยังไม่มีหลุดเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดนันด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นดับหน่วยบนของแอดสตางค์พาปัง ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลขหกมา สลากออกห้าศูนย์สี่นะคะ หลักหน่วยบนออกเป็นเลขสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของแอดสตางค์พาปังให้เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ หลงทางล่างไม่น่ามาของแอดนาคิโน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออกสามหนึ่งก็ไม่ผ่านนะคะ เลขหนึ่งไปออกหลักหน่วยล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้เลขหลงทางไม่น่ามาล่างของนาคิโนให้เลขศูนย์นะคะ หรือดับล่างทุกหลักนั่นเอง แอดก็ขอบคุณของแอดนาคิโนด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับสิบล่างนะคะ ของกมลลักษณ์กันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลขสามมา สลากออกสามหนึ่งก็ไม่ผ่านนะคะ เลขสามก็ไปออกหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างนะคะ ของกมลลักษณ์ให้เลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ